ก็ พาแม่แม่ FC ทุกๆท่านนะมาพบกับช่องตาอวยทรัพย์มงคลนะคะ ตอนนี้คุณตาก็จะ
เอา
แก้น้องไปผูกไว้ตรงนี้นะคะ ที่เก่านะคะ จะได้ไม่เฉะถ้าฝนตกมานะคะ วันนี้ก็ได้เลิก เอาน้องออกแล้วนะคะ ตอนนี้คุณตาก็แก้โซ่อยู่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งต่อๆให้น้องทรัพย์มงคล
เอาเล่น
ด้วยนะคะ บรรยากาศเช้านี้ก็แดดร้อนมากนะคะแดดร้อนมากครับผมเลยนะคะ มงคลสวัสดีสวยๆเลย สวัสดีครับ สุดหล่อจะไปได้อยู่ที่ใหม่แล้วนะคะ จะได้ไม่เฉะเนอสุดหล่อ ทรัพย์มงคลเสียงหวาน สบายแล้วนะคะ คุณตาก็แก้น้องอยู่นะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ เพราะที่ตาก็มันจะเล็กไปหน่อยค่ะ
เฮ้ย
ไปแล้วจ้ะ
โยรเครียดใจแมว
เราก็เล่นแล้วนะคะ น้องทรัพย์มงคลเล่นแล้วนะคะ ถูตัวแล้วนะคะ ถูกับต้นไม้นะคะ ขันตัววันนี้จะได้ถูตัวสบายแล้วนะคะ ถูกับต้นไม้ใหญ่เลยนะคะ น้องทรัพย์มงคลก็ถูต้นไม้ใหญ่เลยนะคะ มงคลไปอาบน้ำเร็ว ถูตัวใหญ่เลย ไปอาบน้ำปะ เร็ว มาทำไมทางนี้นุ่น ไปอาบน้ำเสร็จแล้วค่อยมาถูเร็ว ถูใหญ่เลย โอ้โห วันนี้ได้ถูตัวสบายใจมากเลยนะ น้องทรัพย์มงคล ต้นไม้ใหญ่เลยนะคะ น้องก็ถูไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวน้องยังไม่ได้ไปอาบน้ำเลยนะคะ ถูก่อนแล้วค่อยไปอาบน้ำเนาะทรัพย์มงคล บนสูง เอวสูง อันนี้ก็เล่นน้ำอยู่นะคะ น้องทรัพย์มงคลเล่นน้ำอยู่นะคะ กำลังเล่นน้ำถูละถูละ ถูตัวละถูตัวไม่มีน้ำ ถูใหญ่เลย <laughs> รอยไอเวียบ้านนะพ่อ ตอนนี้คุณตาก็อาบน้ำให้น้องทรัพย์มงคลแล้วนะคะ วันนี้ พาแม่ๆมาดูน้องทรัพย์มงคลอาบน้ำนะคะ หลายวันเลยที่น้องทรัพย์มงคลได้อาบน้ำนะคะ วันนี้ก็คุณตาก็พาน้องมาขัดตัว ถูตัวนะคะ ถูตัวเร็วมงคล ขัดตัวเร็ว ถูถูเร็วถู ถูเร็ว มุดแล้วมุดแล้ว นั่งลงนั่งลง ลง ลงนั่งลง เร็ว ถูเข้าไปเร็ว น้องมงคลสุดหล่อก็ได้อาบน้ำถูตัวนะคะ วันนี้ เย็นสบายมากเลยนะคะ ถูใหญ่เลยนะคะ น้องก็ถูตัวใหญ่เลยนะคะ ดู แม่มาดู น้องทรัพย์มงคลอาบน้ำนะคะ ถูตัวใหญ่เลยนะคะ วันนี้ได้สบายตัวมากเลยนะคะ น้องทรัพย์มงคล คุณตาพามาอาบน้ำเลยนะคะ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ยามที่จะเอาน้องไปผูกไว้ตรงที่หลักที่น้องเคยปลูกนะคะ
ตัดหญ้าเหรอ ตัดมาแล้วเมื่อวานตอนเย็น
ถู ถูขันใหญ่เลย วันนี้ก็แดดร้อนมากเลยนะคะแดดร้อนจ้าเลยค่ะ โอ้ยสบายใจมากเลยเนาะมงคลวันนี้ได้อาบน้ำสบายตัว เย็นสบายมากเลย ถูใหญ่เลยนะอ้าวถูเข้าไป อ้าวถู อ้าว สบายใจโอ้ยมดกัดเลย โอ้โหถูใหญ่เลย อ้าววิ่งเข้าไปอ้าวเล่นให้พอใจเลยมงคลอ้าว เอาที่สบายใจนะน้องทรัพย์มงคล ถูเข้าไปแล้วขัดแล้วถู อีกข้างหนึ่งถูอีกข้างหนึ่งแล้วหันข้างแล้ว หมุน เก่งมากเลยถูข้างหนึ่งถูเข้าไปแล้ว ถูให้หล่อๆนะสุดหล่อ เล่นใหญ่เลยนะคะ คุณตาก็ราดน้ำให้เขานะคะ เขาก็จะเริ่มใส่เรื่อยๆนะคะ
เฮ้ย โอ้ย
ถอย ถอย ดุน ถอย ต่อนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้น้องทรัพย์มงคลต่อต่อนั่นด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็พบกับน้องแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวตอนบ่ายมาพบกับน้องทรัพย์มงคลใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องตาอวยทรัพย์มงคลครับ ต่อต่อด้วยนะคะ วันนี้ก็พบกับน้องแค่นี้ก่อนนะคะ ตอนบ่ายพบกับน้องใหม่ สวัสดีค่ะ